สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับและในวันนี้เราอยู่กันในเกม Super Sus นะครับทุกคนและในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นตัวละครคนทรยศนะครับทุกคนซึ่งผมก็จะไม่ได้มาเล่นแบบธรรมดานะครับผมผมจะมาเล่นแบบว่าตีสนิทกับคนในเกม Super Sus นะคือผมจะพูดว่าเฮ้ยเราเคยเจอแบบเหมือนตีตีสนิทแบบว่าเราเคยเจอเขามาก่อนแต่จริงๆเราไม่เคยเจอนะครับผมก็คือเราพยายามตีสนิทเหมือนว่าเราเคยเจอเขามาก่อนในชีวิตจริงแต่จริงๆเราไม่เคยเจอนะครับผมประมาณนั้นก่อนรับชมคลิปนี้กันเลยผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคไปดูในคลิปกันเลยผมไปดูกันเลย โอเคครับผมมาคนทรยศนะครับผมตึ๊ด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 อ่าโอเคครับเอาวิ่งไปแล้วกันนะผมว่าอืมแต่ว่าในคนทรยศ <laughs> พูดอะไรนะคนทรยศในที่นี้คือผมจะทรยศฝั่งลูกเรือนะอืมเฮ้ยหรือตัวแฝงดีผมไม่แน่ใจเหมือนกันคือคนทรยศเนี่ยผมก็ยังเล่นไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับผมไม่เอานะโดนปาดตอนต้นนี่ผมไม่ตลกนะผมเฮ้ย นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำนะครับผมมีหมอหรือโอ้โหไม่มีหมอด้วยเฮ้ยแต่มีย้อนเวลาแต่ไม่ทันแล้วผมคงเกิดไม่ทันแล้วนะครับผมถ้าย้อนเวลาย้อน <laughs> โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำเลยจริงๆเนี่ย โอเคครับผมมาอีกรอบนะฮะ โอเคครับผมเมื่อกี้ไปไวหน่อยนะฮะไม่เอานะโดนปาดตอนต้นนี่ผมไม่ตลกนะผมเฮ้ย นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลยเดี๋ยวผมตายแล้วเนี่ยว่าผมแยกแยกตัวเลยนะผมแยกเลยผมไม่สุงสิงกับใครทั้งนั้นคนทรยศก็ ผมจะทรยศดีไหมอ่ะหรือว่าผมจะไม่ปาด หรือจะปาดดีผมไม่รู้เดี๋ยวผมดูดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาว่าเดี๋ยวผมจะเล่นแบบปกติแล้วกันนะคนทรยศจะไม่ปาดนะหรือปาดก็ก็ดูสถานการณ์นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อฮันนี่บีเหรอเฮ้ยฮันนี่บีเฮ้ยมี skin แล้วเหรอฮันนี่บีใช่ไหมดูเปลี่ยนไปนะเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ อย่าอย่าอย่า โอเคครับผมฮันนี่บีเปลี่ยน skin เหรอเนี่ยอุ้ยน่ารักนะนะทุกคนดูบีฮูดมีอะไรด้วยอุ้ยอุ้ยอะไรอะใครอะเมื่อกี้เหมือนจะมีคนตามหลังผมมาแล้วประตูก็ปิดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาปิดหรือว่ายัง อุ้ย อุ้ยโอเคครับผมฮันนี่บีอุ้ยสวยอะเมื่อกี้มีอะไรอยู่ตรงเท้าผมด้วยอุ้ยอะไรอะอย่านะไม่เอานะเพื่อนนะอย่าอย่าอย่า โอเคมีคนดูกล้องอยู่ครับผมตอนนี้เอาเราก็ไม่ดูแล้วเราก็ดูเออเออน้ำตาลน้ำตาลใจเย็นเย็นวะใจเย็นเย็นใจเย็นอุ้ยปิดอีกแล้วอะ โอเคครับผม ปื้อไปแล้วตอนเขากดใส่ skill มันจะมีอะไรอยู่ตรงขาผมด้วยทุกคนอืม เอาโอเคโอเคผมเป็นผู้ช่วยลูกเรือแล้วกันรอบนี้เอ้ยฟามินเขาออกมาทำไมฮะฮะเดี๋ยวนะ มันก็เขียวหมดแล้วนี่ทำไมไฟยังไม่เปิด <laughs> สงสัยไฟฟ้าขัดข้องนะครับผมอืมโอเคตอนนี้คือเช็คดูก่อนแล้วกัน โอเคครับ เฮ้ยไม่มีใครตายเลยเหรอ เออผมเช็คประชากรเฉยๆครับผมเช็คประชากรเฉยๆดูว่ามีใครเขานี่ยังอันนี้คือผมจะยังไม่อ่าบอกว่ารู้จักใครนะเพราะเขายังไม่มีใครเปิดไมค์นะครับโอเค
เอ่อ ตอนนี้เนี่ยคุณเชื่อไหมว่าผมคือนินจา
เฮ้ย
คุณเชื่อปะ
นินจาเหรอ
เออคุณเชื่อปะ
เขียวบทอะไรเนี่ย
ไม่รู้นะว่าคุณเชื่อหรือเปล่าว่าผมคือนินจา
เขียวเหรอฉันเป็น นินจา <laughs> หยอกเล่นนะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นผมไม่ใช่นินจา
มันไม่มีใครเชื่อมึงหรอกนี้ นอกจากมึงจะฆ่าคนต่อหน้าต่อตากูแล้วกูก็กดโหวตอะ
เขียวบวชอะไรเนี่ยเขียว
เฮ้ยพี่ชินเปอร์เอ็กเหรอ
ผมกด skill ให้แทบแห้งแล้วนะ
เฮ้ยพี่ชินเหรอเออเออผมเป็นคนทรยศครับผมเป็นคนทรยศ
เอาโม่ไปก่อนดิเอาโม่ไปก่อนดิโม่นินจา
นั่นแหละ
เฮ้ยพี่พี่ชินหรือเปล่าเนี่ยครับพี่ชินเหรอ
เอาโม่ไปก่อนเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปแล้วอะผมแค่ถามคุณเฉยๆว่าผมคุณเชื่อไหมว่า
<laughs> อ๋อไม่ใช่โอเค สีม่วงเราเคยเจอกันด้วยนะที่ร้านป้าจุ่มมาเราจำได้ ไม่ทันแล้วอุ้ยม่วงไปแล้วไม่ทันเลยอ่ะ <laughs> ผมกำลังตกใจอยู่ผมเจอพี่ชินเหรอเนี่ยใช่ไหมสีน้ำเงินเสียงคุ้นๆน่าจะน่าจะพี่ชินนะทุกคน อ่า โอ โอเค นี่ป่ะนี่ใช่พี่ชินป่ะใช่ไหมผมไม่รู้อะ น่าจะใช่นะพี่ชินน่าจะเป็นฮันนี่บีนะผมน่าจะเกาะผมอยู่แน่เลย ตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่าใครเป็นคนเกาะผมผมผมจะผมลืมไปแล้ว <laughs> โอเคครับ เฮ้ยกดผิด โอโอเคผมเห็นเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดแต่เมื่อกี้กดผิด โอ้ยไม่ได้ไปแล้วไม่ได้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 แล้วโอเคโอเคโอเค โอเคครับอุ้ยใจเย็นเย็นไว้ระแวงระแวง สีขาว เข้าไปแก้เลยแล้วกันเนาะ โอเคอ้าว เฮ้ยส้มมาทำอะไรตรงนี้น่าจะทำ quest นะครับผมผมกดไม่ได้นะผมไม่ได้เอาปุ่มไร้สายมาด้วย โอเคโอเคโอเคโอทูครับผม บางทีผมยังควบคุมอะไรไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับทุกคนอืมก็อาจจะมีเตือนติดขัดอะไรบ้างก็ขออภัยนะครับชมพูแก้อยู่เนาะโอเคชมพูแก้รีบขึ้นไปแก้ข้างบนละ เอ่อศูนย์สามสามห้าสี่กดโอเคเกือบละ น่ามายืนตรงนี้เนี่ยสีขาว <laughs> ตรงนี้ไม่มีเคสนะตรงนี้ไม่มีเคสใครก็ได้กดโหวตทีตอนนี้คือฆาตกรยังไม่เคลื่อนไหวเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ยน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล โอเค น้ำตาลก็มาแก้นะเคมินเข้ามาทีหลังส้มอยู่ตรงนี้เอ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วแปลกๆแปลกๆแปลกๆแล้วใจเย็นๆไว้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไปแล้ว แล้วลูกเรือเหลือห้าภารกิจสุดสุดสุดท้ายนะ ไม่ค่อยได้เกียนเท่าไหร่เลยรอบนี้อุ้ยโอเค เหลืองครับ ตายสองนี่นะ เจอศพอยู่ที่ห้องกล้องเหรอ ห้องกล้องเมื่อกี้คือผมเห็นแดงเดินสวนผมมาตรงห้องคลังนะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าแดงมาช้าสุดนะครับผม อยู่ในห้องไฟฟ้าก็มีน้ำตาลกับฟ้ามิ้นนะที่เข้ามานะครับผม แล้วก็ส้มน่าจะอยู่หน้าห้องไฟฟ้านะครับ โอ้พระเจ้า
ไอ้ดำพูดอะไรเนี่ยมันตายแล้วเว้ยเย่อะไรเนี่ย
เออนั่นแหละกว่าจะมีคนกดโหวตกว่าจะมีคนปาดคนฆ่ากัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหหลับเพิ่งตื่นอะน้อง
นั่นสิ
มาต้องพักผ่อนเยอะๆนะเนี่ย โอ้ยจบเกมไปขอดูตัวแฝงนะใครเป็นตัวแฝง
นั่นสิผมก็ดูอยู่ว่าเมื่อไหร่จะปาดกันสักที
เออไปข้ามไปข้ามไปทำ quest ไปลูกเรือเดี๋ยวชนะแล้วเนี่ยตัวแฝงก็ไม่ยอมปาดสักทีลูกเรือชนะแน่นอนแบบเนี้ย
คือ สีสีชมพูเราเคยสีชมพูเราเคยเจอกันที่ร้านป้าจุ๋มเปล่าเราไปกินส้มตำด้วยกันน่ะ
สามนาทีเนี่ยจะชนะแล้วเนี่ย ใช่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 
ใช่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 เราเคยเจอกันด้วย
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
ใช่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 
ฟามินฟามินกับขาวอ่ะเป็นแฝงอ่ะฟามินกับขาว
นะใช่จริงด้วยนะพี่ชินน่าจะเป็นฮันนี่เกาะผมอยู่ซึ่งผมก็ไปละ สีขาวแปลกๆเดี๋ยวผมให้เขาไปคนเดียวก่อนดีกว่าเอ้า อุ้ยพอจะปาดก็ฮะอะไรอ่ะ ฮะอะไรอ่ะอะไรเดี๋ยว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  มายากลเหรอครับนอกจากมายากลนะ
ฟ้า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 มิ้นแฝงเปล่าหรือว่าอะไรนะที่ที่เกมเมื่อแล้วที่คุณบอกหรือว่าจะข้ามไปก่อน
ทำ quest ไปทำ quest เลยรีบจบดิอีกห้า quest เฉยๆอ่ะ
อืมข้ามไปครับข้ามไปว่าแต่สีชมพูเย็นนี้ไปกินส้มตำร้านป้าจุ๋มอีกเปล่า
ไปไหมไปไหมไปไหมอร่อยนะ
ได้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 อร่อยดีนะอร่อย
จัดไปจัดไป
ได้ได้ได้
เลี้ยงด้วยเลี้ยงด้วย
ได้ได้เราขอข้าวเหนียวนะ โอเคครับผมก็ให้ลูกเรือเขาทำ quest ไปนะครับผมผมก็จะเดินเป็นสัมภเวสีอยู่นะครับผมเดินแบบทำทรงทำ quest แต่ว่าไม่มี quest ได้ทำนะ กดไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค เหลือสามอย่างสุดท้าย ลงไปแก้ล่าเร็วโอเคผมว่าเนี่ยแหละสองคนเนี้ยเนี่ยไม่ขาวก็ขาวก็มิ้นนะผมว่าไม่ก็แดงไม่รู้ว่าแดงตอนนี้อยู่ไหนแล้วนะกดไม่ได้นี่หรอกดไม่ได้เราลืมเอ้ยนี่ไง quest สดแล้วโอเค นี่ไงพี่ชินจริงด้วย เดี๋ยวรอบนี้ผมมาทรยศดีกว่าโอเค อ่าแต่อาจจะทรยศตอนท้ายๆนะครับอาจจะทรยศตอนท้ายๆหน่อยนะครับผมโอเคครับผมบทก็มีประมาณนี้นะฮะ อ่าฮันนี่เข้าสิงอีกแล้วนะครับผม โอ้ทำไมฮันนี่ชอบเข้าสิงผมบ่อยจังเลยเดี๋ยวแล้วไว้ใจอะไรผมขนาดนั้นเลยเหรอน่าจะหยิบคนที่อยู่ใกล้สุดนะครับผมฮันนี่แต่ผมคิดแล้วครับผมว่าผมจะมาทรยศลูกเรือนะครับผมรอบนี้แต่ว่าต้องน่าจะต้องท้ายๆหน่อยน่าจะต้องไปเอาคุยกันอุ้ยอะไรอ่ะมีมีเสือมาเดินอยู่แถวนี้ด้วย อุ้ยไม่ใช่เสือสีสิงโต อุ้ยเท่นะเออ
ไง
เท่นะเท่ก็ตาย
ไหน ผมเป็นคนยิงไอ้เขียวเองนะผมเป็นนายอำเภอเองผมไม่ผม
เออ
น่าสงสัยมันวิ่งมาผมผมเลยยิงมันนะ
ไม่ใช่ผมผมเห็นเสือผมเห็นสิงโตไงผมเลยวิ่งเข้าไป ผมเป็นสิงโตเอ้ยไม่ใช่ผมเห็นสิงโตผมเลยวิ่งเข้าไปเฉยเออ โอเคครับผมมานักทรย <laughs> ไม่ใช่คนทรยศนะครับผม จะมานักทรยศอีกแล้วนะโอเคคนทรยศผมจะมาสานต่อจากรอบที่แล้วนะครับผมก็คือทรยศนะครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนทรยศลูกเรือนะครับผมโอเคแล้วก็ถ้าเกิดรอบแรกที่ผมเจอพี่ชินอ่าผมอาจจะแบบว่าตื่นเต้นแล้วแบบว่าพูดอะไรแบบไม่เหมาะอะไรไปผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมอืม สีส้ม อ่า โอเคครับผมกดโหวตไปแล้ว โอ้ไทยตุยสามเลย
เออไม่รู้นะผมเอาเออง่วงลง
อะอะไรอ่ะผมผมฟังไม่ออกครับอ๋อรอบนี้มีจักรพรรดิแห่งความมืดด้วยนี่อืมจักรพรรดิแห่งความมืดก็เป็นตัวที่ดีแล้วทุกคนแต่ผมยังไม่ได้นะครับ เออเมื่อกี้ผมเนี่ยผมอยู่ตรงห้องเกราะครับผมก่อนจะถึงห้องเกราะ
ชมพูเดินมาเปิดไฟคนเดียวอ่ะตั้งแต่เว็บแรกอ่ะแล้วก็ทำเว็บอยู่ในห้องไฟ
ตอนแรกผมอยู่ห้องกล้องนะฮะแล้วน้ำตาลน้ำตาลวิ่งลงมาผมก็กลัวก็เลยวิ่งออกห้องกล้องแล้วก็ไปพร้อมกับน้ำตาลเลย
เฮ้ย เออเออ <laughs> ผมกำลังจะบอกเลยเมื่อกี้ผมกำลังจะเปิดไมค์บอกเลยว่ามิ้นเราเคยเจอกัน <laughs> อะไรเงี้ยอุ้ยชมพูเราเคยเจอกันที่ร้านป้าแจ่มหรือเปล่าเพื่อนเราเราจะเหมือนจำได้เลยอะเราจำเสียงเธอได้ ใช่ใช่ร้านป้าแจ่มร้านส้มตำอ่ะหน้าปากซอยใช่ใช่ใช่ อีกแล้ว <laughs> โอเคครับผมนาจาด้วยนะเอาเลยแล้วชมพูผมไปแล้วไม่นะเออผมต้องเปลี่ยนคนรู้จักแล้ว โอเคเฮ้ยอะไรอ่ะจบแล้วเหรออ๋อจบแล้วครับผม รอบสุดท้ายนะครับผมสำหรับคนทรยนะครับผมหรือทรยศโอเคครับผมไปรอบนี้เดี๋ยวผมจะทรยศแล้วกันเนาะสองรอบเมื่อกี้คือไม่ได้ทรยศเลยนะครับผม โอเคมาหุ้ยด่านนี้ด้วยนะด่านใหญ่นะครับผมน่าจะได้ทรยศด้วยแหละผมว่าโอเคครับผมผมจะทรยศตอนท้ายๆแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างน้อยผมมีเวลาทำความรู้จักหน่อยนะครับผมอุ้ยเน็ตผมเหลืองอ่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเอ้ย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 เหลืองเหลืองเหลือง เหลืองเป็นหมอนะครับผมเมื่อกี้แว็บหนึ่งโอเคน้ำเงินมาเปิดไฟครับผมเมื่อกี้เหลืองเป็นหมอนะ โอ้ชุดน้ำเงินนี่เท่มากเลยนะครับผมเมื่อกี้ ผมต้องตามหมอไปไหม โอเค อือหือ
เอาทั้งทีมไปเลยนะทีมปาด
อืม ผมไม่รู้นะครับผมเมื่อกี้ผมเห็นหมอน่าจะมีแบ็คไหมโอเคไม่มีแบ็คเนาะหมอเป็น เหลืองนะเหลืองกำลังลากศพไปชุบแล้วทับทีมมาทับทีมไปก่อนเลยก็ได้นะครับผมอ่าเอา
เราไม่แน่ใจว่าใครน่าจะเป็นสีฟ้ามินมังที่ออกมาคนสุดท้ายแล้วเราก็เห็นศพสีม่วงอ่ะ
อืมเฮ้ยสีแดงเราเคยเจอกันที่ร้านป้าแจ่มอ่ะจำได้ไหม
ตรงใกล้จะเปิดไฟแล้วไอ้ม่วงก็ตายแล้วฟ้ามินไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เลล่าส่งลงมา
จำได้เอ้ยน้ำเงินจำได้เอ้ยน้ำเงินใช่เราเคยจำเราเราเคยอยู่ด้วยกันใช่ใช่นายไอไอไอแจ๊สใช่ไหมไอแจ๊ส <laughs> เมื่อกี้ตอนแรกคือผมมาถามสีแดงครับผมแต่ว่าน้ำเงินเขาอ่ามาบอกว่าจำได้ผมก็อ่านเล่นกับน้ำเงินแล้วกัน ผมอยากทรยศมากเลยทุกคนแต่แบบผมอยากที่จะอยู่ทำความรู้จักกับแจ๊สนะครับ <laughs> โอเค
เป็นเลยอ่ะมันก็มีหมอนี่ไม่ต้องรีบกดก็ได้นะ
ฉันเป็นคนทรยศ <laughs> เอ้ยสีน้ำเงินนายแจ๊สใช่ไหมเพื่อนเราเคยเจอกันที่ร้านป้าแจ่มอ่ะใช่ร้านป้าแจ่มที่ไปซื้อส้มตำด้วยกันอ่ะ ใช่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 เราจอร์ดเองเราจอร์ดเราไปกินส้มตำจกข้าวเหนียวร้านหมูปิ้งด้วยกันอ่ะ ใช่เอ้ยใช่ใช่ใช่ร้านร้านลุงหมีใช่ใช่ใช่ร้านลุงหมีอ่ะลุงหมีเขาเออเขาเป็นอะไรนะ <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวใช่ใช่ลุงหมีเขาเป็นแบบเขาเป็นแฟนป้าแจ่มใช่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 ที่ขายของชำอ่ะเออเอาทับทิมไปก่อนก็ได้นะผมว่าครับ
เอาคนที่พกปุ่มมาเยอะๆออกเลย
โอเคครับผมเฮ้ยผมผมไม่อยากปาดแล้วทุกคนคือถ้าผมปาดแล้วคือเขาจะรู้ว่าผมเป็นคนทรยศแล้วคือผมจะโดนโหวตออกเลยทันทีครับทุกคนเขาไม่น่าจะปานีผมนะฮะ ตืดดึมดึมดึโอเคมีคนเอาเสือมาด้วยครับผมไม่ใช่เสือสีสิงโต อะไรครับดีอ่ะ ปิดไฟไปแล้วครับ เฮ้ยเจอศพอุ้ยอุ้ย โอเคครับผม เกือบแล้วนะเมื่อกี้ sniper เกือบได้ยิงแล้วครับผม
สีขาวปาดหมออะเอาขาวไปก่อนนะ
อืมอ่าเมื่อกี้ผมอยู่ตรงทางไอ้สามแยกครับผมผมอยู่ตรงกลางแล้วเมื่อกี้มันมีให้ขึ้นกด report แต่ว่าผมรีบวิ่งไปก่อนไงเพราะว่าผมกลัวโดนปาดนะครับ เออสีสีน้ำเงินเราไปเราไปกินร้านป้าแจ่มกันอีกรอบไหม นี่ก็ร้านป้าแจ่มอะไรอีกเดียวเลยโอเคครับผมไปแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ ปิดไฟไปแล้วครับผมอุ้ยสีน้ำเงินเท่มากเลยนะชุดนะผมว่า เอ้ยอุ้ยอุ้ยนึกว่านึกว่าจะตายครับผมโหกระตุกเมื่อกี้ เอาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆเกิดอะไรขึ้น
เอ้ย ยิงกลับด้วยว่ะ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ฆ่าหรอเมื่อกี้ผมไม่ได้ปาดใช่ไหมอ๋อหรือว่าสไนสไนยิงไปก่อนมั้งผมว่า
ไปก็จบอืมลูกศรชี้มาทางทับทิมพอดี
เอองั้นเอาทับทิมไปแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้ผมอยู่กับผู้ตายนะครับผมใช่ใช่ว่าแต่สีน้ำเงินเราไปกินร้านป้าแจ่มกันอีกรอบไหมใช่ร้านลุงจอร์ดอ่ะไม่ไม่ใช่ลุงจอร์ดสิลุงหมีเออลุงหมีลุงหมีอ่าใช่ได้ได้ได้เราไปกินกันเนี่ยหลังหลังเราเล่นจบเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันเราใช่โอ้โหแจ๊ดเพื่อนรักเราก็จำได้ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมทับทิม <laughs> โอเคครับผมอ่าทับทิมไปแล้วครับผมก็น่าจะไม่ได้กดไอ้นี่เหมือนเดิมแหละครับผมเมื่อกี้คือผมตกใจมากๆผมนึกว่าผมปาดได้นะเมื่อกี้ จบไหมอ่าจบแล้วโอเค ขอโทษสีน้ำเงินหรือว่าสีอะไรที่ผมทำแบบทำเป็นเพื่อนอะไรนี่นะครับผมนะก็ขออภัยนะครับผมที่อาจจะดูแบบว่าพูดอะไรไม่เหมาะสมหรืออะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ชอบกันหรือเปล่าครับผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปด้วยนะครับผมก็คลิปในวันนี้นะครับผมก็อาจจะเขาเรียกว่าก็ปั่นแหละครับผมเขาเรียกว่าปั่นนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปั่นในเชิงภาษาพูดแบบว่าเป็นพูดภาษาหรือพูดอะไรที่มัน อ่าดูรำคาญรำคาญหน่อยก็อาจจะไม่เชิงนั้นนะครับผมอาจจะเป็นแบบว่าเป็นพูดภาษาคนนี่แหละแบบปั่นแบบพูดภาษาคนนะครับผมประมาณนั้นอืมปั่นแบบใช้คำพูดนะประมาณนั้นนะครับผมก็นะครับผมคลิปหน้าอยากผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกผมใต้ล่างได้เลยครับผมโอเคแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม